ฝึกทักษะการอ่าน รายวิชาภาษาไทย ชุดภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่1 บทที่ 5 ไปโรงเรียน ก่อนที่เราจะไปเริ่มอ่านกัน นักเรียนอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้คุณครูเดียด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ
รู้จักคำนำเรื่อง ขอเอาเขาไม้โทเข้า หออิวอหิวไม้โทหิ้ว รอเอียนอเรียน ปออินอปินไม้เอกปิด ตอโอโต ปิ่นโต กอรออะกระ ปอเอาเปาไม้จัตวาเป๋า กระเป๋า รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียน หอนออาหนาไม้โทหน้า หอนออะงอหนัง สออือสือ หนังสือ บอโอกอโบก มออือมือ โบกมือ ตออตอไม้เอกต่อ นออยอนอยไม้โทน้อย สอโองอสงไม้เอกส่ง สอเอียงอเสียง ส่งเสียง อเออกอเอิกไม้ตรีเอิก คำนี้อ่านว่า เอิกเอิก ไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ใบโบกใบบัวเดินตาม ใบโบกหิ้วปิ่นโต ส่งเสียงร้อง เอิ๊กเอิ๊ก กระดึงดังโป๊กเป๊ก ใบบัวหิ้วกระเป๋า ส่งเสียงร้องแอ๊กแอ๊ก กระพวนดังกรุ๋งกริ๋ง
ภูผาพาใบโบกใบบัว ไปโรงเรียน พอถึงโรงเรียนลูกช้าง ใบโบกยื่นปิ่นโต ให้ภูผา ใบบัวยื่นกระเป๋า ให้ภูผา ช้างน้อยโบกหู ให้ภูผา ภูผาโบกมือ ให้ช้างน้อย ช้างน้อยเดินเข้าโรงเรียนลูกช้าง ภูผาเดินต่อไป ที่โรงเรียนของภูผา ไปเรียนหนังสือ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ ฉอชิงอ่านว่าฉอ ถอฐานอ่านว่าถอ ถอถุงอ่านว่าถอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอ สอศาลาอ่านว่าสอ สอฤษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ อ่านเขียนสระ อันนี้คือสระอือนะคะนักเรียนสระอือที่ไม่มีตัวสะกดเนี่ยจะมีตัวออ่างตัวนี้นะคะมาเคียงคู่ตลอดไปเลยนะคะถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ อันนี้คือสระอือ อ่านว่าอือ
อ่านแจกลูก อันนี้สระอะไรคะ สระอา นะคะ สระอี สระอือ สระอู ขอ นะคะ ขอไข่ออกเสียงขอ ขอ อา ขา ขอ อี ขี ขอ อือ ขือ ขอ อู ขู ชอชิง อ่านว่าชอใช่ไหมคะ ชอ อา ฉา ชอ อี ฉี ชอ อือ ฉือ ชอ อู ฉู ถอถุง อ่านว่าถอ ถอ อา ถา ถอ อี ถี ถอ อือ ถือ ถอ อู ถู ผอผึ้งอ่านว่าผอ ผออาผา ผออีผี ผออือผือ ผออูผู ฝอฝาอ่านว่าฝอ ฝออาฝา ฝออีฝี ฝออือฝือ ฝออูฝู สอเสืออ่านว่าสอ สออาสา สออีสี สออือสือ สออูสู อ่านแจกลูก สระเอ สระแอ สระโอ สระไอไม้มลาย สระไอ กอไก่ อ่านว่ากอ กอเอเก กอแอแก กอโอโก กอไอไก บอใบไม้อ่านว่าบอ บอเอเบ บอแอแบ บอโอโบ บอไอใบ บอไอใบ ถอถุงอ่านว่าถอ ถอเอเถ ถอแอแถ ถอโอโถ ถอไอไถ ผอผึ้งอ่านว่าผอ ผอเอเพ ผอแอแผ ผอโอโผ ผอไอไผ สอเสืออ่านว่าสอ สอเอเส สอแอแส สอโอโส สอไอไส สอไอไส หอหีบอ่านว่าหอ หอเอเห หอแอแห หอโอโห หอไอไห คอควายอ่านว่าคอ คอเอเค คอแอแค คอโอโค คอไอไค มอม้าอ่านว่ามอ มอเอเม มอแอแม มอโอโม มอไอไม รู้จักรูปและชื่อวรรณยุกต์ ไม้เอก เรียกว่าไม้เอก ไม้โท เรียกว่าไม้โท อ่านสะกดคำ ไก่แจ้ กอไก่ สระไอไม้มลาย ไม้เอก สะกดว่า กอไอไก ไม้เอกไก่ จอจานสระแอ ไม้โท สะกดว่า จอแอแจ ไม้โทแจ้ รวมเป็น ไก่แจ้ ปู่ย่า ปอปาสระอู ไม้เอก สะกดว่า ปออูปู ไม้เอกปู ยอยักษ์สระอา ไม้เอก สะกดว่า ยออายา ไม้เอกย่า รวมเป็นปู่ย่า ฝึกอ่าน ไก่แจ้ แห่ดู ปู่ย่า ป่าไผ่ ใส่ยา บ้าใบ้ ใช้ดี ปีนี้ ชี้มือ ถือไม้ ให้มา ผ้าสี สี่ห้า สาคู ถูไถ อ่านคล่องร้องเล่น ลากันไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทที่ 5 ไปโรงเรียนสำหรับวันนี้คุณครูเดียต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ